ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว มีการจัดทำ MOU บันทึกความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ภาครัฐ เอกชน และสถานศึกษา ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่าย การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษาในกระทรวงศึกษาธิการ ระหว่างครูกับครู และนักศึกษากับนักศึกษา จำนวน 3 สถานศึกษาที่ทำ MOU ในเรื่องการดำเนินงานในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว กิจกรรมแลกเปลี่ยนศึกษาดูงาน เรื่องการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามมาตรการ 5 ด้าน และการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวของกรรมการ 4 ฝ่าย การดำเนินการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในสถานศึกษา มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จัดทำโครงการกิจกรรม เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ไม่ให้เข้าสู่สถานศึกษา ทำหน้าที่เป็นแกนนำในการสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่นักศึกษา สร้างเครือข่าย สร้างความเข้มแข็งให้โรงเรียนและผู้ปกครอง มีการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา มีแหล่งเรียนรู้ภายในห้องศูนย์เรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มุมให้ความรู้ และกิจกรรมเกี่ยวกับสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้นักศึกษาได้เข้ามารับบริการ ให้คำแนะนำปรึกษา และศึกษาความรู้ มีกระบวนการดำเนินงานภายในห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการ มีขั้นตอน มีการเผยแพร่ผลงานห้องปฏิบัติงานศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมเดินรณรงค์ เผยแพร่ผ่าน www.facebook.com wny.nfe